นกขุนทอง ห้ามกินไก่
ยกมือบรรจงและขึ้นตรงเนื้อหัวฟากเนื้อฟากตัวผมลุกลานเจ้าปักใต้สำเนียงบ้านชานฟังแล้วมันแข็งแข็งโกภาษาทองแดง แข็งแข็งแต่จริงใจ
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกครั้งกับกับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก วันนี้ผมมาพูดอีกหนึ่งเรื่องราวของความเชื่อเกี่ยวกับการเลี้ยงนกขุนทอง ตอนผมเด็กๆเนี่ย มีความเชื่ออยู่ความเชื่อหนึ่งนะครับ นั่นก็คือห้ามให้นกขุนทองกินไก่ ถ้านกขุนทองกินไก่แล้ว นกขุนทองจะตายเร็วครับ ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเคยได้ยินเรื่องของความเชื่อนี้หรือเปล่า เพราะว่าความเชื่อในเรื่องราวของนกขุนทองมีอยู่หลายๆความเชื่อ ตั้งแต่ความเชื่อเรื่องของชะอม ความเชื่อเรื่องอ่า อ่าการขูดลิ้น และก็มีอีกหนึ่งความเชื่อที่แถบบ้านผม พูดต่อๆกันมา นั่นก็คือความเชื่อเรื่องของการกินไก่ ก็มีความเชื่อว่านกขุนทองห้ามกินไก่ถ้ากินไก่แล้วเขาจะตาย ผมเองก็พยายามที่จะหาข้อมูลเรื่องนี้ ว่าเอ๊ะเรื่องราวของนกขุนทองกับการกินไก่มันเกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่า มันเป็นไปได้ไหมที่นกขุนทองกินไก่แล้วจะตาย หรือว่า มันมี อะไรลึกๆมากกว่าความเชื่อตรงนั้นหรือเปล่า ผมก็เลยคุยกับพี่ๆหลายๆท่าน และก็ได้คุยกับพี่ๆที่เป็นปศุสัตว์ และก็พี่ๆที่เป็น สัตวบาล ก็เลย ได้ ข้อมูลมาว่านกขุนทองไม่ควรกินไก่จริงๆครับ นกขุนทองไม่ควรกินเนื้อไก่ จริงๆครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าสปีชีส์ของนกขุนทองกับสปีชีส์ของไก่เนี่ยมันใกล้เคียงกัน แล้วทีนี้สมมุติว่าไก่ตัวนั้นมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ แล้วเราเอาเนื้อไก่มาให้นกขุนทองกินเนี่ย โอกาสที่จะติดโรคข้ามกันระหว่างนกขุนทองกับไก่มัน มันง่าย นะครับ อย่างสมมุติว่าเราให้นกขุนทองกินเนื้อเนื้อวัวกินเนื้อหมู อ่ากินเนื้อปลาเนี่ยสมมุติว่าวัวหมูหรือปลาตรงนั้น เป็นโรค แล้วเอามาให้นกกินนกก็ มีโอกาสติดโรคน้อยกว่าเนื้อไก่ที่มีสปีชีส์ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับ เรื่องนี้พี่ๆหลายๆท่านอาจจะไม่รู้ว่านกขุนทองเนี่ยควรจะได้กินเนื้อสัตว์นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมามันมีการพูดถึงว่านกขุนทองต้องกินกล้วยกินมะละกอ จริงๆแล้วนกขุนทองเนี่ยมีความต้องการในสารอาหารอยู่ที่วิตามินมากกว่าโปรตีน ถึงจะมากกว่าก็จริงครับ แต่ยังไงนกขุนทองก็ยังต้องการโปรตีนครับ ในธรรมชาตินกขุนทองเขายังกินจิ้งจก กิน กิ้งก่านะครับ หรือว่ากินปลาเล็กๆอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ย เราก็ควรที่จะให้ เขาได้กิน พอเราเอามาเลี้ยงเนี่ย เราควรที่จะให้เขาได้กินอของพวกนี้บ้าง ควรที่จะได้กินโปรตีนบ้างนะครับ แต่ ไม่ควรให้กินไก่ครับ ด้วยเหตุผลข้างต้นนั่นก็คือเหตุผลในเรื่องราวของการติดโรคกันง่ายนั่นเองนะครับ วันนี้ก็สั้นๆนะครับ แต่ก็เน้นย้ำนะครับว่าพี่ๆทุกท่านที่เลี้ยงนกขุนทอง ไม่ควรให้นกขุนทองกินเนื้อไก่ครับ เพราะว่าไก่กับนก เป็นสัตว์ปีกเหมือนกัน อยู่ในสปีชีส์ที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะติดโรคเข้าหากันสูงนั่นเอง เพราะฉะนั้นนกขุนทอง ไม่ควรกินไก่ครับ ไม่ใช่แค่ความเชื่อครับ มันคือความจริง นกขุนทองไม่ควรกินไก่ ก็จบลงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ในเรื่องราวของนกขุนทองไม่ควรกินไก่ นั่นเป็นเป็นเรื่องราวของความเชื่อแต่โบราณ แต่ก็ไม่ควรกินจริงๆครับ สำหรับวันนี้กับผมช่างเชษฐ์สงขลา ก็เหมือนอย่างทุกครั้งครับ ฝากทุกท่านนะครับ ท่านไหนก็ตามที่ กดติดตามไว้แล้วก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ส่วนพี่ๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ในทุกๆช่องทาง มีปัญหาอะไรก็ตามแต่ครับ คิดอะไรไม่ออกทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ต้องการที่จะให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ครับ เดี๋ยวผมจะทำ แล้วก็ ลงคลิปใหม่ๆให้ทุกๆท่านได้ติดตาม กับผมช่างเชษฐ์สงขลาขอสัญญาว่าจะพยายามทำคลิปดีๆ คลิปมีสาระให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้กับผมช่างเชษฐ์สงขลาและช่องนายช่างฟาร์มนก ขอลาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีนะ ไปดูไปดู